สวัสดีนะคะ แม่ติ๊กนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถไปทำงานเนาะ แล้วก็ไปทำเยียวยาจิตใจ กับน้องพลทหาร แล้วปรากฏว่ามันก็มีคำถามคำถามหนึ่งตอนที่ ติ๊กอะเดินทางออกมาทำงาน หลายคนก็ถามแบบเออแม่ติ๊กมันไม่สามารถทำสมาธิได้เลยเว้ยในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ตัวติ๊กเองก็ยอมรับนะว่าด้วยสภาพแวดล้อมทุกอย่างที่เป็นไปนะตอนเนี้ยมันทำให้เราอะไม่สามารถที่จะมานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนรู้สึกทุกอย่างเร่งรัดไปหมดเนาะ ติ๊กก็มีวิธีง่ายๆค่ะ ตอนตื่นเช้ามาพอเรารู้ตัวเองใช่ไหมคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่เช้าเนี้ยเราตื่นมาเราจะได้ทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วพอเราบอกขอบคุณตัวเองแล้วอะค่ะ เราลองที่จะดูลมหายใจเราแค่ ห้าถึงสิบ ครั้งก็พอแล้วนะคะ หยุดวอกแวกสักครู่ แล้วก็มากำหนดลมหายใจมาทำพื้นที่เล็กๆที่ปลายจมูกให้มีประสิทธิภาพกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ